ありがとう。
おお。
บอกเลยนะครับว่า U League Sentinel เนี่ยเงินเฟ้อนะฮะ <laughs> หนีมา Standard นั่นเองเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนั่นเองนะครับผมว้าวว้าวนะครับ นะหนีมา Standard นี่ก็รู้สึกมีความสุขดีนะครับผมก็หลายคนน่าจะหมดตังไปกับ ไกด์ที่สุดยอดของเรานะครับผม <laughs> ความสุดยอดของ g w e l Forbidden Flame แล้วก็ Forbidden Fate นะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ผมขอประสุขคนหน้าจอนะขายของก่อนนะครับผมของดีนะครับผมทุกคน หาอะไรทำได้อีกเยอะนะบอกเลยนะผมต้องไปดูจริงๆนะครับ มีเพื่อนแชร์เพื่อนนะมีพี่แชร์พี่มีน้องแชร์ให้น้องนะครับผม ยังไม่หยุดขายอีกนะ เอาละก็ไกด์ในคลิปนี้ก็เบาๆแล้วกันนะครับผมก็มีหลายคนที่กรีดร้องนะ <laughs> กรีดร้องก็ว่าได้ สำหรับ นี่เลยนะครับ Facetor's Lens นะครับผม Facetor's Lens นี่ก็เป็นไอเทมที่เพิ่ม EXP ของ gem นะไว้ใส่ gem ที่ ใช้ EXP เยอะๆนะแต่ของผมนี่มันเต็มหมดแล้วเสียใจนะครับผม เต็มจริงๆนะไม่เลวไม่เลวนะพอดีว่าตัวของผมเนี่ยถ้าไม่ได้เล่นก็เก็บไว้เป็นคอลเลกชันนั่นเองนะครับของ League Standard นะแต่ก็ลีกใหม่ก็ยังไม่ปิดนะเล่นๆกันต่อนะครับเก็บ challenge กันต่อนะครับทุกคนผมแค่หนีมาทำใจนะฮะ <laughs> เงินมันเฟ้อเกิน rate แรก Exhaust C มันสูงเกินไปนะครับผม นี่เลยนะ หลายคนแบบจะซื้อเพิ่ม EXP เยอะๆมันมีปัญหามากเลยนะครับผมโอเคในไกด์นี้นี่ก็จะช่วยให้ทุกคนแบบซื้อโอเคขึ้นนะครับก็เป็นไกด์ง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วก็ต้องดูเพลินๆไปละกัน <laughs> นะครับผมแล้วก็ ถ้าใครที่ยังไม่ดูก็มาดูได้นะครับผม โดยขั้นตอนแรกเนี่ย ถ้าเราซื้อแบบปกติแล้วทุกคนเนี่ยเราก็จะน่าจะมาหน้า book กันแหละนะครับแล้วก็เนี่ยพิมพ์ Facetor's Lens นะแล้วก็ search หาเลยเนาะ มัน EXP เท่าไหร่ก็ไม่เห็นนะครับผม ไม่เห็นจริงๆนะ เสี่ยงดวงเหรอซื้อลอตเตอรี่เอาไม่ใช่นะครับไม่ได้นะ เราก็มาซื้อแบบ Search List Item นะครับแล้วก็พิมพ์เอานะครับผมพิมพ์คำว่าเลนก็ได้นะครับ Facetor's Lens นะครับผม โอเคแล้วก็ Enter ไปนะครับผม นี่เลยนะครับเราก็จะเห็นราคามัน นะ บางอันก็เพิ่ม EXP เยอะมากแล้วก็ถูกมากนะลองซิปไปดูนะครับถ้าเขาไม่ขายนะซิปไปเยอะๆแล้วถ้าเขาไม่ขายก็เป็นเรื่องปกตินะครับผม มันเป็นของดีแล้วเขาขายถูกได้ยังไงเนาะแล้วก็เอาเมาส์มากดตรงนี้เลยนะครับผม Store Experience นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับจำนวน EXP นะครับตรงเลขตรงขาวๆนี้นะครับกดไปเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยมันก็จะเรียง XP มากสุดนะครับผมทุกคนแล้วก็ลงไปน้อยสุดเนาะ ทุกคนจะเห็นเนี่ย8333เนี่ยเป็น XP ที่มากที่สุดแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น954นะครับ954ล้านนะ มันก็ เยอะนะครับผม มันเป็นการใช้ gem Awake แล้วก็ มาทำ Facetor's Lens นั่นเองนะครับผม ส่วนมากก็จะซื้อ833กันแหละนะครับ833ล้านนะแล้วก็ดูราคาตรงนี้เลยนะครับ นี่นะราคา 1.5x เนาะลงมามันจะแพงขึ้นนะทุกคนเนี่ยเห็นไหม 1.9x 1.9x นะครับลงมาจะแพงขึ้นนะแล้วก็ลองกราซิปนะครับลอง Whisper ไปซื้อประมาณ 1.5 ดูนะครับผมราคานี้น่าจะโอเคนะครับผมเนี่ย วันนี้ขาย3อันเนี่ยนะครับ ลองกระซิบไปดูเนาะช่วงนี้มันเป็นเวลาตี 5กว่าด้วยนะครับทุกคนมันก็อาจจะมีคนหลับไหลกันนะครับก็ของไม่ค่อยมีนะครับลองช่วงสายๆหน่อยนะครับลองมาดูนะสำหรับใครที่หาซื้อแล้วก็ลีกนี้ก็ผม search ของลีก standard ด้วยนั่นเองเนาะ เนี่ย ราคา833ก็น่าจะอยู่ที่ rate 1.5 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนลงมานะครับผม มันก็จะมีประมาณ600ล้านหรือเปล่านะครับ นี่ไง700ล้าน600ล้านนะราคาก็จะ drop ลงมาหน่อยนะประมาณ 1.3 เนาะ ประมาณนี้นะเราทุกคนก็ลองมากระซิบหาซื้อดูนะครับผมประมาณนี้นะครับส่วนราคาถูกแล้วก็ search แบบปกติไปนะครับแล้วลองกระซิบหาเนี่ยคนขายพวกนี้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วส่วน ถ้าสมมติว่าเราขาด EXP สัก 60M นี่ก็ไม่ต้องหาซื้อก็ได้นะผมว่านะเราก็ไปเก็บเลเวลเอาก็ได้นะครับประมาณนี้แหละนะครับ100 ล้านก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะประมาณสักเนี่ย800 ล้านนะครับ800 ล้าน600 ล้าน400 ล้านก็ลองหาซื้อเอาก็ได้นะครับ ก็จะดีกว่านะครับผมในอนาคตก็คิดว่าเขาก็น่าจะแก้เรื่องค้นหา Facetor's Lens ให้เราด้วยนั่นเองนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็ไกด์นี้ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคน หวังว่าจะแก้ปัญหาให้หลายคนที่หาซื้อ Facetor's Lens มากดใส่ gem ให้มันโหดไวๆได้นะครับผม แต่ก็ใครที่ slow life นะครับไม่กดเพิ่มเลเวลก็ค่อยๆเก็บเลเวลไปอันนี้ผมก็ค่อยๆเก็บนะครับเนี่ย พวก gem ที่มันตันเลเวล5นี้นะครับค่อยๆเก็บเอาทั้งนั้นเลยนะครับไม่ค่อยซื้อมานะส่วนมากก็เอาไปขายมากกว่านะครับเนี่ยเห็นในตัวนี้อันนี้ของผมจะเอาไปขายนั่นเองนะครับอยากได้วิธีทำขายก็ ลองเม้นๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเผื่อไว้ได้ทำคลิปเนาะเผื่อสนใจกันนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจหน่อยละกันนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะเราก็จะมีไกด์ดีๆแบบนี้มาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็แค่ความฝันลมๆแล้งๆนะฮะ แต่ว่าผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะครับผมโอเคไปก่อนละกันนะครับผมบ๊ายบาย ครับผม